ครับ สวัสดี FC MJ Farm Channel by ไฟดำทุกท่านนะครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ พบกับผมอีกแล้วฮะ มื้อนี้ ตอนยามเย็น ยามเย็น พามาอัปเดตมะเขือเทศเชอรี่ครับ มะเขือเทศเชอรี่ 2 เดือนกว่าครับพี่น้อง ต้นขนาดนี้ ดกมากครับ อากาศแล้วก็ อากาศค่อนข้างที่จะดีครับ ปีนี้ โอ้โห หนาว ยาวครับ หนาวยาวเลย ดกมากครับ <coughs> ดกมากๆ ครับ ต้นแปลงฝั่งนี้เป็นพันธุ์สีแดงนะครับ สีแดงลักษณะของต้นมันที่ผมใช้พันธุ์นี้มันจะเป็นเครือครับ เป็นเครือ ก็สิเลื้อยขึ้นไปเรื่อยๆ ครับ ยอดต้นมัน อยู่ที่การจัดการของเฮาแล้วครับนี่ พันธุ์สีแดง มะเขือเทศเชอรี่ ทรงสีแดง ทรงรีอะครับ ผลสีแดง อันนี้นะ หน่วยมันจะรีๆ จังซี้ครับ หวานครับพันธุ์นี้ หวานฉ่ำครับ ดกมากครับ เบิ่งดอกเพิ่น บ่ได้เฮ็ดหยังเลยครับ ปุ๋ยเปย ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใส่อะไรนะฮะ ผมก็เปิดแต่น้ำ น้ำหยดนะฮะ ตรงนู้น ไหลมาครับ กับแปลง <coughs> วันนี้วันที่ 13 ธันวานะครับ พุ้นละ อีกประมาณเลาะๆ สิ้นเดือน สิ้นเดือนหรือว่าต้นเดือนกุมภาครับ ได้ทานกันแน่นอนนะฮะ ไม่ต้องใช้อะไรช่วยเลยนะครับ ครับ นะครับ เราไม่ได้ใช้อะไรช่วยนะครับ อย่างเช่นพวกออกซินสังเคราะห์นู่นนี่นั่นนะครับ มาช่วยผสมเกสร ไม่ต้องนะครับ สิ้นเปลืองโดยใช่เหตุนะฮะ ปล่อยมันเลยครับ มันเป็นพืชดอกสมบูรณ์เพศอยู่แล้วนะครับ ยิ่งอุณหภูมิแบบนี้ โอ้ย ดูแลง่ายครับ แทบไม่ต้องทำอะไรเลย เหลือแต่ความสะอาดแปลงนะครับ แต่ผมสิมาเอาหญ้า แล้วก็จัดระเบียบกิ่งต้นของเขาอะครับ นะ ปล่อยมันเลย <coughs> เคมีก็ไม่ต้องใช้นะครับ ปลอดสารอยู่แล้วครับ ของสวนเฮามีใบรับรอง GAP นะครับ เพราะเราก็ทานกันเองนะฮะ ทานเองแล้วก็จำหน่ายด้วยนะครับ จึงมั่นใจนะฮะ โอเคครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็พามาอัปเดตนะฮะ มะเขือเทศเชอรี่ในแปลงที่ผมปลูกไว้จำนวนประมาณ 300 กว่าต้นครับ สิ้นเดือนนี้ได้ทานกันแน่นอนนะฮะ โอเค สำหรับคลิปนี้ พอส่ำนี้ก่อนครับพี่น้องครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับผม สวัสดีครับ